คุณกำลังฟัง The Futurist พยากรณ์อนาคต รู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist กับซีฉัตรปวีณ์ค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของฉายา The Disruptor เมืองไทยค่ะ ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะว่าเขามีมุมมองยังไงบ้างกับการนำ AI ไปใช้กับวงการการศึกษาค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ หลายคนที่ยังไม่รู้จักกับพี่เอหรืออาจารย์เอนะคะ อยากให้แนะนำตัวนิดนึงว่า ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะเพราะว่าพี่เอทำเยอะไปหมดเลย
ครับพี่เอศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ครับ ปัจจุบันเป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และนายกสภาวิศวกรสมัยที่ 7 และปัจจุบันก็ยังเป็นประธานกรรมการบริหารกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ เท่าที่จำได้ครับ ตอนนี้คิดอย่างเดียวว่าอยากจะทำยังไงให้เด็กไทยเนี่ยสามารถสู้กับการเปลี่ยนแปลงโลกได้ โดยเฉพาะโลกในยุค disruption ที่วันนี้สู้กันด้วยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ นั่นหมายความว่าวันนี้พระจอมเกล้าลาดกระบัง เราจะไม่มองว่าเราเป็นมหาวิทยาลัย สำหรับ คนในวัย 18 ถึง 20 กว่าต่อไป แต่จะคิดว่าวันนี้จะทำยังไงให้พระจอมเกล้าลาดกระบัง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนนี่แหละ สามารถช่วยคนทุกเพศทุกวัยอย่างไร้ขีดจำกัดด้วย ซึ่งวันนี้เรากำลังเฉลิมฉลองครบ 60 ปี เราก็เลยจัดนะครับเรื่องของ 60 Year Beyond the Limit พระจอมเกล้าลาดกระบัง 60 ปี ไร้ขีดจำกัดจริงๆ ซึ่งโปรเจกต์ล่าสุดก็คือเราจะสร้างโรงพยาบาลวิจัย ที่เราใช้หมอที่เก่งที่สุดของคนไทย และเราสร้างเครื่องมือแพทย์เทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยมือคนไทย ทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องไปนำเข้าเทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งวันนี้ต่อให้มีเงินก็อาจจะไม่ขายก็ได้ เพราะพลเมืองเขาก็ต้องใช้ และเราจะสูญเสียดุลการค้า ปีหนึ่งหลายแสนล้านบาท นี่คือโปรเจกต์ล่าสุดที่จะเกิดขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
สำหรับตัวโปรเจกต์กับเรื่องของโรงพยาบาลนี่ยังไงนะคะ
ใช่ครับกำลังเกิดขึ้นแล้วครับ
บุคลากรเป็นยังไงบ้างคะ เราไปแสวงหามาจากที่ไหน หรือว่ามีการเพิ่มเติมนักศึกษาทางการแพทย์มาอีกหนึ่งโครงการคะ
โชคดีเหลือเกินนะครับว่า คนไทยคิดเรื่องนี้มานาน คนไทยอึดอัดมานานเลยว่าไปหาหมอนะครับ สมมุติว่าใบเสร็จ 10,000 บาท เป็นค่าธรรมเนียมแพทย์ 500 บาท ที่เหลือนี่ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับ จะไปเอ็กซเรย์ทีนึงก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ จะใช้ยาทีอาจจะเป็นล้านบาทก็ได้ เพราะงั้นมันมีความอึดอัดอยู่ในคนไทย มีความอึดอัดอยู่ในแพทย์เก่งๆ พอเราชี้ประเด็นถูก แล้วเราแสดงความมุ่งมั่นว่าเราจะทำจริง เราได้คนเก่งที่สุดมาร่วมกับเราทั้งนั้นเลยครับ ทั้งคุณหมอหลายคนก็เป็นที่หนึ่ง นะครับในโรงเรียนแพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุด หลายคนเคยทำงานร่วมกับนักวิจัยระดับโลก หลายคนจบสถาบันแพทย์ที่ดีที่สุดในโลกมาแล้ว และหลายคนก็เคยทำอุตสาหกรรมทางการแพทย์ในต่างประเทศมาแล้ว วันนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทั้งคุณหมอ ทั้งวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ สถาปนิก จะสร้างโรงพยาบาลวิจัยที่ทั้งสวยที่สุด และมีเสน่ห์ที่สุด เสน่ห์ที่ว่านี้ก็คือ เรามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยคนไทยให้ยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองทางด้านสาธารณสุขและการแพทย์ให้ได้
จำได้เลยช่วงแรกๆที่รู้จักกับพี่เอนะพี่เอจะบอกว่าเป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดตอนนี้ยังรั้งตำแหน่งศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดอยู่ไหมเอ่ย
ตอนนี้ไม่แล้วนะครับ แต่อธิการบดีก็ยังเป็นอายุน้อยที่สุดอยู่ ตอนนี้ก็มีศาสตราจารย์อายุน้อยๆกว่า 40 มากขึ้นมากขึ้น ดีใจมากๆเลยครับ
พี่เอคิดว่าการวัดผลคนที่แบบเก่งแล้วก็มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในประเทศไทยเนี่ย เราควรที่จะปรับวิธีคิดแล้วก็พยายามที่จะปรับและปฏิรูปแนวทางการใช้เทคโนโลยีในประเทศไทยไปในแนวทางไหนบ้าง เพราะว่าปีนี้เป็นปีแห่งการปฏิวัติแล้วก็ถูกบังคับใช้ให้เราใช้ 5G ทำอะไรผ่านจอมากขึ้นใช่ไหมคะ
ปัญหาของเทคโนโลยี ปัญหาของไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องเราไม่มีเทคโนโลยี ไม่ใช่เรื่องที่เราไม่มีคนเก่ง นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบคนเก่งของประเทศไทยกับสิงคโปร์แล้วบอกได้คำเดียวว่ามีมากกว่า เพราะว่าขนาดของประเทศไทยใหญ่กว่าสิงคโปร์หลายเท่า หรือนักเรียนทุนรัฐบาลไทย ซึ่งพี่เอเป็นนายกสมาคมด้วยลืมบอกไปนะครับเรามีนักเรียนที่อยู่ในมหาลัยท็อปของโลกมากกว่าสิงคโปร์มากกว่ามาเลรวมกันด้วยซ้ำไป เพราะงั้นเรามีคนเก่งไม่น้อยกว่า2ประเทศนี้ นะเทคโนโลยีที่เราเข้าถึงได้ วันนี้เทคโนโลยีที่เข้าถึงเราเข้าถึงได้ทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือ ความเชื่อ เชื่อว่าจะทำก็ทำได้ ต้องมีความเชื่อนี้เลย และทุกอย่างจะมาเอง อย่างที่พี่บอกไปว่าพระจอมเกล้าลาดกระบังมีความเชื่อว่าเราสามารถสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยมือคนไทยได้ ก็ทำให้หมอเก่งๆ นักวิทยาศาสตร์เก่งๆ วิศวะเก่งๆ จากต่างประเทศมาอยู่กับเรา เพราะเห็นเรามีความเชื่อ พอมีความเชื่อแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมา มันจะเกิดความมุ่งมั่น เมื่อเราเชื่อ คนที่เชื่อถึงขนาดเดินลุยไฟก็เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ คนที่มีความเชื่อสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้มากมาย เพราะงั้นแล้วพอมีความเชื่อแล้วมันจะเกิดความมุ่งมั่น เพราะงั้นพอเกิดความมุ่งมั่นแล้ว มันจะเกิดคนที่ตาม มันก็จะเกิดมีปริมาณคนเข้ามาร่วมกับเรามากยิ่งขึ้น วันนี้ประเทศไทยไม่ได้ขาดคนเก่ง ไม่ได้ขาดทรัพยากรทางเทคโนโลยี แต่ขาดเรื่องความเชื่อ
พูดถึงในมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยมีการพูดถึงเรื่อง AI และก็ MI ในวงการการศึกษาเองเราพูดถึง 3 เรื่องด้วยกันคือผู้เรียนผู้สอนรวมไปถึงเรื่องหลักสูตรพี่เอคิดว่าเราจะสามารถช่วยเพิ่มบุคลากรทางการศึกษาด้วยการโคลนนิ่งแนวความคิดทางด้าน AI เนี่ยมาช่วยให้วงการศึกษาดีขึ้นกว่าปัจจุบันได้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ เรื่องของ AI ปัจจุบันไม่ใช่ใหม่แล้วนะครับ AI เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1950 นะฮะ แล้วคำพูดว่า AI เนี่ยโดย Professor Herbert Simon ของมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนซึ่งวันนี้ มาอยู่ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังหนึ่งเดียวในเอเชียและแปซิฟิก เพราะงั้นเรารู้เรื่อง AI มาตั้งแต่จุดกำเนิด ประกอบกับพี่เอเนี่ยทำงานวิจัยจบปริญญาเอกทำเรื่อง AI เลย นะครับเป็นคนแรกของโลกนะครับ ที่ใช้ AI ในการพยากรณ์การทรุดตัวจากการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพมหานคร มันคนไทยเราทำได้มาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้พี่เอจบมา 20 ปีแล้วเนี่ย การพัฒนา AI ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างช้า ไม่ใช่เพราะไม่มีคนเก่ง เพราะว่าไม่มีคนใช้งาน ไม่มีคนใช้งานนะครับ งั้นวันนี้ ก็ต้องกลับไปที่ว่าใครจะใช้งาน วันนี้เอกชนดีขึ้นเอกชนโดยเฉพาะบริษัทอุตสาหกรรมใหญ่ๆบอกว่า AI จำเป็นมากๆแล้วไม่ฉะนั้นเราจะขายของไม่ทัน Facebook ไม่ทัน Google เพราะเอกชนเนี่ยไม่ว่าขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ต้องใช้ AI เข้ามาเจาะความต้องการผู้บริโภคแล้วเพราะเอกชนก็เรียกร้องแล้วว่าทำไมไม่มีคนไทย ออกมาจากมหาวิทยาลัยทำเรื่อง AI แบบสำเร็จรูปออกมาได้เลย กระแสกดดันเริ่มมาแล้ว แต่ไม่พอนะครับ มหาวิทยาลัยจะทำไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่ได้รับการสนับสนุน วันนี้รัฐเองก็หนักมากแล้วเพราะต้องช่วยเหลือประชาชนทุกรูปแบบอยู่มหาวิทยาลัยก็ operate at loss พูดง่ายๆว่า ทำกิจการแบบขาดทุนนะ เอกชนเรียกร้องอยากได้คน AI เอกชนต้องลงทุนครับ เอกชนต้องส่งทั้งงบประมาณส่งทั้งเงินส่งทั้งคนของเอกชนซึ่งมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องความต้องการเข้ามาร่วมกับมหาวิทยาลัย เข้ามาช่วยสอนสร้างหลักสูตรและมาสร้างแรงบันดาลใจว่าคุณจบไปแล้ว คุณจะได้งาน 1 2 3 4 ค่าตัวคุณจะเป็นยังไง 1 2 3 4 คุณจะเปลี่ยนแปลงโลกยังไง 1 2 3 4 แบบนี้แหละครับ AI จะเกิดขึ้นได้จริงแต่ถ้าเอกชนเรียกร้องอย่างเดียวว่าต้องการคน AI AI จะไม่เกิดขึ้นคน AI จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะมันไม่ใช่เข้ามาถึงจุดกำเนิด จุดกำเนิดของ AI ต้องยอมรับมาจากมหาวิทยาลัยซึ่งวันนี้มหาวิทยาลัย ได้รับการสนับสนุนน้อยมากกว่าที่ควรจะเป็น แต่ได้รับแต่การเรียกร้องเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาที่จุดกำเนิดได้สนับสนุนมหาวิทยาลัยไทยได้คน AI กำเนิดแน่นอนเพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยไทยมีความพร้อมอยู่แล้วครับ
อยากพูดถึง skill หรือทักษะแบบไหนอะที่แบบจะช่วย จะควรจะมีมากขึ้น หรือว่าหลังจากการเกิดขึ้นของ AI แล้วเนี่ย เราควรจะแบบต้องคิดถึง skill อย่างเช่นแบบ critical skill หรือว่า soft skill เพราะว่าอย่างทีมคุกเองเนี่ยอาจจะพูดถึงว่าภาษาที่สองของมนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของภาษา coding อันนี้พี่เอมองมิตินี้ยังไงอะคะ
AI แท้ที่จริงแล้วก็คืออัลกอริทึม เดี๋ยวนี้อัลกอริทึม AI สามารถเขียนโดยโปรแกรมสำเร็จรูปอย่าง Excel ได้เลย นักคณิตศาสตร์ก็รู้จัก Sigmoid Function นะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ Neural Network ต่างๆ ซึ่งเป็น Deep Learning เพราะฉะนั้นวันนี้ เด็กมัธยมเด็กประถมก็สามารถใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเขียน AI อัลกอริทึมแบบตัวเองได้เลย ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่ จำเป็นมากๆนะครับใน AI แบบยุคกำเนิดแบบไทยๆก็คือ Big Data Set คำว่าใช้คำว่า Big Data ผิด ต้องใช้คำว่า Big Data Set คือต้องมีทั้ง Input แล้วมี Output อัลกอริทึม AI อยู่ตรงกลาง จะมีหน้าที่ประสานระหว่าง Input Output เรียนรู้ไปให้เยอะที่สุด สักพักหนึ่งไม่ต้องบอก Output บอกเฉพาะ Input ก็เดา Output ได้ หรือให้แต่ Output ก็บอกว่าที่มาที่ไป Input จะเป็นอย่างไร และวันนี้ประเทศไทย นอกจากขาดคนที่ทำอัลกอริทึมเรื่อง AI แล้วนะครับ ยังขาดมากๆก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูล แล้วข้อมูลที่น่าวิเคราะห์ที่สุดไม่ใช่ข้อมูลในตัวเลข แต่เป็นข้อมูลพฤติกรรมของมนุษย์ นั่นหมายความว่า วันนี้ สายสังคมต้องมาทำ AI แล้ว สายภาษาต้องมาทำ AI แล้ว สายจิตวิทยาต้องมาทำ AI แล้ว การแยกระหว่างวิทย์กับศิลป์ของประเทศไทย ต้องยุติแล้ว ไม่ฉะนั้นจะไม่สามารถสร้างคน AI ที่ใช้งานได้อย่างแท้จริง เพราะการใช้ AI ได้ต้องประกอบทั้งทางด้านนัก โปรแกรมเมอร์ ประกอบทั้งคนที่ต้องเข้าใจข้อมูลเชิงพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งอาจจะไม่ใช่อาชีพของนักวิทยาศาสตร์ แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องเข้าใจและสามารถประติดประต่อทั้งหมดได้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะงั้นทิมคุกพูดไม่ผิด แต่ทิมคุกจะพูดว่าจะเอา coding อย่างเดียวไม่ใช่ เพราะมันเป็นแค่องค์ประกอบเดียวสำหรับพี่เอแล้ว coding ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่ประเทศไทยขาดที่สุดก็คือ คนที่เชื่อมโยงระหว่าง coding กับพฤติกรรมมนุษย์ที่แปลงออกมาเป็นข้อมูลที่สอน AI ออกมาได้เนี่ยแหละครับประเทศไทยขาดสุดๆครับ
อาจารย์เอคิดยังไงกับ AI ในแวดวงการศึกษาบ้างคะ
เรื่องของ AI การศึกษา AI ช่วยได้ทุกอย่าง เพราะ AI เป็นแค่อัลกอริทึมขอให้มีข้อมูล และแปลงข้อมูลย่อยให้เขาและป้อนเข้าไป ได้นะครับ นั่นคือ AI ยุคเริ่มต้นนะ วันนี้ไม่ต้องพูดถึง AI ที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กใช้ นั่นคือเดินเข้าไปหาอาหารกินได้ นั่นยังไม่ถึงจุดที่ประเทศไทยจะก้าวไปถึงตรงนั้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในจุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปเนี่ย ทางด้านการศึกษา AI ช่วยได้เยอะ AI สามารถช่วยแบ่งแยกการเรียนรู้ของเด็กได้ ในห้องเรียนห้องหนึ่ง ครูเนี่ย ก็ต้องสอนตามคนที่ อยู่หลังห้อง เพราะครูเนี่ยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ใครไม่รู้เรื่องครูจะพูดเป็น10รอบเลย เพราะงั้นเด็กที่เก่งอยู่หน้าชั้นก็จะนั่งแบบนี้ เมื่อไหร่จะไปบทเรียนต่อไปสักทีหนึ่ง หรือข้อสอบ ครูก็จะคิดว่า อิงเกณฑ์ เสร็จแล้วสิครับ AI จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการวัดผลในห้องเรียนและการทำข้อสอบ ต่อไปการเรียนรู้ออนไลน์ การทำข้อสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ จะทำให้คนที่เก่งพอตอบถูกถูกถูก AI จะทำให้ข้อสอบต่อไปยากยากยาก เช่นเดียวกันถ้าเกิดเด็กตอบผิดผิดผิด AI ก็จะทำให้ข้อสอบง่ายง่ายง่าย ตอนนี้แหละครับ AI เข้ามาช่วยได้ ก็จะทำให้เด็กเก่ง ไม่ต้องรอ ให้เขาเก่งขึ้นไปสุดๆเลย ขณะที่เด็กไม่เก่งจะได้มีกำลังใจหน่อยลดลดลดประคับประคองเข้าไป ตรงนี้ AI ช่วยได้ 100% ครับ
ภาคส่วนของครูเองเนี่ยมีอะไรบ้างไหมคะที่ต้องปรับตัว เพราะว่าครูก็กลัวที่ เพราะว่าหลายครั้งเราก็จะเห็นว่าในวงการการศึกษาครูจะมีกรอบข้อจำกัดในเรื่องของการกลัวเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ หรือว่ากลัวถูกแทนที่หรือเปล่า เราจะมีการเลือกใช้เครื่องมือในการเป็นผู้ช่วยให้กับครูยังไงคะ
ครูเป็นอาชีพที่น่าเห็นใจที่สุด เป็นอาชีพที่เปราะบางที่สุดในยุค AI แล้วครับ เพราะมันเกิดการเปรียบเทียบ แบบเรียลไทม์ทันที จะมีเห็น แฮชแท็กเรียนออนไลน์นะฮะ ก็เห็นว่าเอาจับผิดครูที่สอนผิดนะฮะ กลายเป็นว่าผิดเป็นครูจริงๆนะ ครูเป็นอาชีพที่น่าเห็นใจน่าสงสารที่สุดในยุคนี้นะครับ พูดอย่างนี้แน่นอนนะครับพี่เอแบบสนับสนุนครูรักครู เพราะคุณพ่อคุณแม่เราเป็นครูเราเป็นครู แต่ก็ไม่ใช่จะบอกให้ครูไม่พัฒนา ครูต้องสู้ครับ วันนี้ครูต้องแข่งกับครูที่เก่งที่สุดในโลก เพราะมัน สอนวิชาเดียวกันน่ะสอนคณิตศาสตร์เขาบันทึกเรา มาเปรียบเทียบกับครูคณิตศาสตร์จาก MIT อ่ะ แบบนี้แล้วก็เสร็จ เท่านั้นไม่พอเราจะต้องประเมินเด็กแข่งกับ AI อีก ซึ่ง AI จะรู้พฤติกรรมของเด็กมากกว่าเราอีกนะครับ เพราะวันนี้ครูมีหน้าที่ต้องมี passion และคิดว่าสู้ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่า AI ที่ทำไม่ได้ก็คือ ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย สายตาที่มอง อย่างเข้าใจอยากเห็นใจจริงๆเนี่ย วันนี้ AI ยังทำไม่ได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะทำไม่ได้นะฮะแต่วันนี้ยังทำไม่ได้ ครูไทยเนี่ยความรักลูกศิษย์ความทุ่มเทเนี่ยครูไทยยังเป็นเลิศอยู่ ถ้าเกิดพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามารู้ทัน AI ขึ้นมาเนี่ยยังไงครูไทยก็สู้ได้ แต่ต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นเรียนรู้มากขึ้นนะครับ
หลายคนชอบพูดถึงยกตัวอย่างฟินแลนด์มีการใช้ทฤษฎีพหุปัญญาพี่เอคิดเห็นยังไงคะการเรียนแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ AI หรือเปล่า
ขอร้องนะครับอะไรก็ฟินแลนด์ ถ้าเกิดประเทศไทยให้เด็กเข้าเรียนสายแล้วเลิกเรียนเร็วเนี่ยทะเลาะกับพี่คนแรกเลยครับ เพราะแค่นี้ความรู้ยังไม่ทันเลย ประเทศฟินแลนด์เขาอาจจะทำได้เพราะทรัพยากรเขาเยอะคนเขาน้อย รายได้สูงเก็บภาษีแพง บริบทแบบนั้นใช้ในประเทศไทยไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับขอร้องทีเถอะประเทศไทยต้องพูดถึงสิงคโปร์ ต้องพูดถึงจีน นะครับต้องพูดถึงญี่ปุ่น ต้องพูดถึงบริบทแบบนั้นมากกว่าเพราะงั้นอะไรที่ฟินแลนด์ใช้ ไม่ได้ว่านะครับดีแต่ต้องกลับออกมาคิด กลับออกมาถอดบทเรียนเป็นชิ้นๆจะดีกว่า วันนี้ประเทศไทยสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องขาดก็คือ ครูต้องสร้าง passion ต้องสร้าง passion ให้เด็กไทยเนี่ย นะครับกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะสู้กล้าที่จะแข่งขัน ล่าสุด 2 วันที่ผ่านมา UAE ส่งยานบินอวกาศไปดาวอังคาร ลงทุนเป็นล้านล้านเพียงเพื่อต้องการให้เด็กอาหรับยุคใหม่ สนใจการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต้องการเท่านั้น และพยายามจะสื่อสารบอกเด็กอาหรับทุกคนว่าลูกๆน้ำมันมีหมด วันนี้ลูกๆสิ่งที่ไม่หมดก็คือปัญญา วันนี้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกดูแล้วนะว่า คุณพ่อคุณแม่มั่นใจว่าลูกจะไปเหยียบดาวอังคารได้เหลือแต่ลูกแหละจะสู้ไม่สู้เท่านั้น message แบบนี้นั่นแหละควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะเด็กไทยไม่แพ้ใครในโลกแต่ message แบบนี้ยังไม่ชัด พอ message นี้ชัด AI ก็ทำได้ นะครับหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเหนือ AI ขึ้นมาก็ทำได้ นะครับมันต้องมีจุดเริ่มต้นด้วย passion ก่อน
พูดถึงเด็กจีนกันบ้างดีกว่า หลายคนสนใจประเทศจีนเนาะพี่เอยกตัวอย่างประเทศจีนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เขาสอนเด็กจีนยังไงล่ะครับ เขาไม่ต้องสอนว่า ลูกต้องขยันนะ ลูกต้องเรียนหนังสือให้ดีเขาสอนบอกว่า วันนี้โลกมันต้องแข่งขัน ลูกต้องไปเหยียบดาวอังคารก่อนอเมริกา อเมริกาก็ไม่ว่าหรอกครับมันก็ทำให้อเมริกายิ่งต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก นะครับเขาแข่งขันกันทำความดีเพื่อมนุษยชาติ การจะไปเหยียบดาวอังคารได้วิธีการไปเหยียบเนี่ยมันอาจจะสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยคนเป็นล้านคน เทคโนโลยีในเรื่องของการสื่อสารทำให้คนเข้าถึงได้เป็นพันล้านคนนั่นก็เพราะการไปเหยียบดาวอังคารไปเหยียบดวงจันทร์ใช่ไหมครับเพราะงั้นไม่ผิดประเทศไทยต้องมีชาตินิยมอ่อนๆการสอนเด็กไทยเริ่มต้นจากครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ต้องมีทัศนคติว่าลูกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แพ้เด็กชาติอื่นเลย และต้องพูดแต่สิ่งดีๆเด็กไม่จำเป็นต้องเกิดที่ไหนแล้วครับ ต่อให้ครอบครัวจะเป็นอย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่มีทัศนคติที่ดีว่าลูกทำได้ลูกทำได้เท่านี้แหละครับไม่ต้องใช้ระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หรอกลูกทำได้ลูกทำได้ พ่อเชื่อแม่เชื่อให้กำลังใจ เช่นเดียวกันผู้นำในทุกระดับชั้นนะครับ ต้องให้กำลังใจเด็ก และต้องบอกประเทศไทยทำได้ทำได้ทำได้ไม่ใช่พูดว่าทำไม่ได้แค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเพราะคนที่ เคยแย่กว่าเราประเทศที่เล็กกว่าเราไม่มีสเกลอย่างเราก็ทำได้มันไม่ใช่เหรอฮะ งั้นวันนี้เริ่มต้นจากครอบครัวและที่สำคัญเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็น AI เทคโนโลยีต่างๆไม่ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐของมหาลัยเท่านั้นเป็นหน้าที่ของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมคะสำหรับการพูดคุยกับดร.เอนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาฟังแนวความคิดของพี่เอในเรื่องของ AI กับด้านต่างๆ ทั้งเรื่องจริยธรรมศาสนา Big Data รวมไปถึงเรื่องของความรักก็มานะจ๊ะ เอาเป็นว่ารอบหน้าไม่พลาดกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ขอเชิญชวนมาร่วมงานสัมมนา AI นะคะ ที่เข้าไปจอยกลุ่มกันก่อนที่ Facebook ceemeagain ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ก็แนะนำช่วงโต๊ะข่าว IT นะคะ จากทางทีมงานที่จะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจในประจำสัปดาห์นี้ที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ The Futurist ช่วงโต๊ะข่าว C3 กับผมกอล์ฟนรพัฒน์นะครับ ข่าวที่กอล์ฟจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการก้าวไปข้างหน้ากับโลกอนาคตทางด้านการศึกษาที่น่าสนใจมากครับ ข่าวแรกนี้ก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮากันใหญ่สำหรับการประถมนิเทศในยุคโควิด -19 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าลาดกระบังนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงพอจะเดากันได้ว่าการประถมนิเทศในช่วงนี้ที่ยังรวมตัวกันไม่ค่อยได้เนี่ยเขาก็คงจะต้องจัดงานในรูปแบบออนไลน์ แต่ทีนี้จะทำให้นักศึกษาใหม่ได้รู้จักสิ่งต่างๆ ในมหาวิทยาลัยได้ดีอ่ะ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ทีนี้ครับเขาก็เลยมีการปิ๊งไอเดียเอาเกมชื่อดังอย่าง Minecraft ที่ปกติเราก็จะเล่นต่อบล็อกสี่เหลี่ยมๆเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่เขาอะเอามาใช้ในการประถมนิเทศครั้งนี้ด้วยครับ คือเอาง่ายๆนะ เขาจะให้ทุกคนล็อกอินเข้าไปในเกม แล้วเข้าไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเสมือนที่ทางลาดกระบังเนี่ยได้สร้างไว้ในเกมได้แบบเหมือนจริงมาก แต่มันไม่ใช่ของจริงไง มันเป็นบล็อกอะแล้วไม่เท่านั้นครับ ถ้าแค่จะเยี่ยมชมหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันธรรมดาไปหรือเปล่าสำหรับที่นี่อ่ะเขาก็เลยจะมีการจัดประกวดการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกภายในมหาวิทยาลัยอีกด้วยครับ ซึ่งก็จะให้ออกแบบในเกมเลย ผลงานของใครโดนใจ แล้วก็เป็นไปได้จริง ก็จะได้รับทุนการศึกษาแล้วก็ iPad ไปเลยล่ะครับ นอกเหนือจากนั้นในงานเขาก็จะยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่นการแนะนำการเรียนการสอน live talk จากรุ่นพี่ รวมถึงยังมีมินิคอนเสิร์ตจากอธิการบดี ทีมอาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญอธิการบดีที่นำทีมการจัดงานประถมนิเทศสุดแหวกแนวในครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากดร.เอหรือศาสตราจารย์ดร.ชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ที่พี่ซีได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นั่นเองครับ ก็เป็นการตอกย้ำฉายาของดร.เอที่ว่าเป็น The Disruptor เมืองไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นข่าวที่2ก็ขอต่อเนื่องกับความเป็น The Disruptor ของดร.เอกันต่อนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยดร.เอเขาได้เริ่มทำการบุกเบิกโครงการมหาวิทยาลัยเด็กเล็กแล้วครับในไทย ซึ่งหลายคนพอได้ยินชื่อโครงการก็อาจจะมีการเกาหัวกันบ้าง เพราะถ้าพูดถึงเด็กเล็กอ่ะเราก็จะนึกถึงโรงเรียนอนุบาล หรือโรงเรียนประถมใช่ไหมครับ จะไปพูดถึงมหาวิทยาลัยได้ยังไง พอดร.เอเขาได้มีการจุดประกายมาจากโครงการของประเทศจีนที่ตอนนี้เขากำลังสร้างโรงเรียนอนุบาลด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ที่จะให้บุคลากรชั้นนำในประเทศของเขามาสอนเด็กอนุบาลในโรงเรียนกันเลยครับ ซึ่งถ้าพูดแบบนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็ธรรมดาให้คนในวงการมาสอนเด็กอนุบาลหรือเปล่า งั้นผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกนิดนะครับ ว่าบุคลากรที่เขาหมายถึงเนี่ยก็อย่างเช่นนักบินอวกาศของประเทศจีนนั่นเองครับ แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าเขาจะบังคับนักบินอวกาศทุกคนของจีน ต้องมาสอนเด็กอนุบาล ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็กำลังจะสะท้อนไปยังโครงสร้างการศึกษาของประเทศจีนได้เป็นอย่างดีเลยว่า เขากำลังจะพยายามปลูกฝังอนาคตของชาติเขา ให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าโตขึ้น เขาจะสามารถไปทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้บ้าง โดยที่ไม่ใช่แค่อยู่กับกรอบจำกัดของอาชีพเดิมๆ แถมยังได้เรียนกับคนในอาชีพนั้นจริงๆอีก ไม่ใช่แค่การเปิดคลิปเหมือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ด้วยความเป็นนักอนาคตศาสตร์ในตัวของดร.เอ เขาก็เลยได้กลับมาบุกเบิกโครงการมหาวิทยาลัยเด็กเล็กในไทยขึ้นที่ลาดกระบัง ซึ่งมีการนำร่องไปแล้วครั้งแรกตอนวันเด็กที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้น เขาก็มีการเปิดหลักสูตรสำหรับเด็กอายุ 4-6 ปี ให้มาค้นหาตัวตนมาเสริมสร้างความอัจฉริยะด้วยกันหลากหลายด้าน ตั้งแต่ด้านนักสร้างสรรค์ นักวิทยาศาสตร์ นักสื่อสาร นักเทคโนโลยี นักวางแผน ผู้นำทางความคิด นักแก้ปัญหา ไปจนถึงศิลปินนักแสดงกันเลยทีเดียวครับ แล้วพอจบหลักสูตรก็จะมีการมอบเหรียญ Disruptor แล้วก็เกียรติบัตรหรือปริญญาเด็กเล็กให้น้องๆแต่ละคนด้วยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการส่งต่อและปลูกฝังความเป็น Disruptor ในเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจเลยแหละครับ และแน่นอนว่าครั้งหน้าใน The Futurist เราจะมาพูดคุยกับดร.เอ หรือศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์กันต่อนะครับ หากใครมีคำถามหรืออยากให้เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถมาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ ceemeagain หรือที่ ceemeagain Community ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และคุณสามารถกลับมาติดตามฟังพอดแคสต์ดีๆที่ช่วยพยากรณ์อนาคต รู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist ให้ทะยานสู่โลกอนาคตได้อย่างก้าวหน้าและมั่นคงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ